รัฐบาลเร่งช่วยเหลือชาวสวนยางพารากว่า สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะ โดยคาดว่าจะแก้ปัญหาราคายางให้ได้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมในระยะเวลา หนึ่ง เดือน พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กลาโหม ในฐานะประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของคสช.ได้เปิดเผยผลประชุมแก้ไขปัญหาราคายางพาราตกต่ำกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและภาคเอกชนโดยที่ประชุมได้มีมติปรับราคายางพาราให้เป็น แปดสิบ บาทในระยะเวลา หนึ่ง เดือน เริ่มตั้งแต่วันนี้ พันเอกวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่าจะมีการปล่อยสินเชื่อ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทผ่านธนาคารออมสินที่จะร่วมมือกับกระทรวงอุตสาหกรรม ปรับปรุงเครื่องจักรทำผลิตภัณฑ์ยางพาราเช่นทำถุงมือยางให้ทันสมัยแข่งขันกับต่างประเทศได้และปล่อยสินเชื่อผ่านธนาคารกรุงไทยในการให้ผู้ประกอบการยางพารารับซื้อน้ำยางดิบจากชาวสวนยาง